เอ้ายังไม่ทันได้ปั่นเฮียอะไรเลย
One shot one kill เอาดิโก้
เฮีย
อยากระเบิดให้สัตว์โมสาวของมาใช้
โอ้เกือบโดน ยา โอ้ย shit อ๋อ
เอ้ยไม่ปลาขวานเป็นชีวิตจิตใจแล้วเว้ย
Yo hey guys
แมวทำงาน
Woo เย้ เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้จะมาทางนี้ Get out of here
กูจะลุกขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบเฮ้ยจุก อ่ะไม่โดน ไก่จริงๆเลย
จะขึ้นแล้วขอดึงก่อนมันจะไปเร็ว
Deep Dark Fantasy จะปั่นเก็บแฟลชแบงยังไม่ได้ปั่นแต่ต้นเกมเลยโดนพัวพระพัวพระเนี่ยมันจะมาแล้วจิว
โอ้ไปแล้ว
จิว จิวไปจิว ว้าวอุ้ยจุกไม่โดนหรอกโง่
ซ่อมกูซ่อมกูซ่อม
เงี้ยว จิว
80% แล้ว
จิวโอ้
เฮ้ยอย่ามาทางนี้
เอ้ยโอ้โหเหี้ย
อุ้ย ขวานบินต่อหน้ากูเลย
กูควรจะไปทางไหนดีJesus fuck กูทางตัน เฮ้ย
มันง้างขวานมาทางนี้
เหี้ยเฮ้ย 310 องศา
เฮ้ยเสร็จแล้ว หลังเมื่อกี้
มีใช่ไหม
ไป
ไปจุก วู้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  โมโหเลยสิไม่โดนหรอกกูหลบมาเยอะ
กูนอนตรงนี้นะพี่เกตโอเคนะ
ฮ่อไม่โดน <laughs> ฮ่อ ฮ่อฮ่อ ฮ่อ
จมน้ำตายไปเลย
ไม่มีอะไรกูจุกเลย ยะ310องศา
เฮีย
โก้ผัดไทยไปเอาแล้วไอสัตว์จบแล้วกูบอกเลยกูจำเส้นทางไม่ได้เอาวันดีนกว่าไง
อยู่เลยเนี่ย
โก้ได้ยินเหมือนที่ได้ยินปะ
มันใกล้เกิน
ไอ้กิจตุกตักมานู่นแล้ว
หลบจุก
โอ้
กูโดนตายต่อไปแน่ๆมาหากูวิ่งมาหากูดิมาแล้ว
กูไปมันไล่กูมันไล่กู
จะอยู่นิ่งจะอยู่นิ่งมึงต้องเอาเลือดออกก่อน
เอา <laughs> แม่งหาทางแม่งหารอยเท้ากูไม่เจอวิ่งไปอีกทีนึงแล้วเครื่องปั่นไฟเอาไปซ่อนตรงไหนแล้วมึงใครเดี๋ยวเอ้า
กู
สตีฟสมตีฟอาโลเอ้ยนี่ไงห้องตรงนี้มีห้องปั่นไฟตรงนี้อยู่
มันไล่ไล่ใคร
แม่
ไม่
แม่
เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว โก้มาได้ระเบิดมึงมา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 เลยไหนไหนระเบิดแสวงเครื่อง อ๋อ
ตาบอดตาบอด
เดี๋ยวกูยังฮิวไอ้เจมไม่เสร็จเดี๋ยวอ่ะ
มันมามันมา
เจล what have you done เจลมันอยู่ไหนวะว้าวมันอยู่ในตู้ครับมันอยู่ในตู้
ไอ้บอกว่าดิ ล่อระเบิดหาแล้วไม่มา
วู้ได้ทั้งวันนะครับนุ้งนุ้ง
กูสา
<laughs>
เตอร์กูอยู่ไหนเข้าทวิตเตอร์กูไป
กลับไปทำคอนเทนต์ Dead by ไปโหแบบจังหนับเลยแก
ตามบายอะกูได้หมดอะ
เฮ้ยผมต้องการคุณตัวคุณมากเลยนะเว้ย
เฮ้ย I want you ไอ้โง่
เฮ้ย
โอ้ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ข้างหลังมึงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
sup bro yo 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 that was sick man that was sick bro sick fuck I like the big fuck oh oh shit
ไม่มีระเบิดแฟลชด้วย
ไม่มีนี่อะตีหน้าไปทีนึง <laughs> ไม่มีตีหน้าไปทีพี่ยังไม่ได้ระเบิดพี่ต้องเอาระเบิดก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีตู้ตรงนี้ก็มีตู้เข้าตู้แล้วได้ระเบิดแล้วมานี่ไปเลย
ไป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 
มาแล้ว
เฮ้ยใครอยู่ตรงหน้ากูไอ้ตู้
พี่เกตแฟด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 
ไม่ได้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลแต่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เจอกันชาติหน้าบ๊ายบาย
เจม เจมเจม
บัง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 พี่เกต
ปาระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยไล่กูเหรอตลกแล้วนี่ที่ว่า
ไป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 
ไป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  let's go กามาโกไป ไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไป Get out of here Teamwork.